คนเรามีอะไรจะมาบอกก็คือ ตอนนี้ คนที่เราติดตามอ่ะเริ่มทยอยหายไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนสนิทที่เราคุยคุยเล่น ด้วยกันก็หายไปแล้วตั้งแต่คลิป คลิปไหนวะ คลิปเนี่ยคลิปเนี่ยคลิปที่เราบอกว่าเรามีความสุขมากๆเลยนี่นี่นี่ เนี่ย เนี่ย คนเนี้ย คนที่ชื่อว่าคนโสดเขาได้หายไปแล้ว หายไปแล้วใครจะเป็นรายต่อไปเนี่ย โอ้ย มีอีกเนี่ยช่องนี้ ช่องนี้ก็หายไปนานแล้วแต่แต่ยังไม่ปิดช่อง อันนี้ก็นานมากแล้วเหมือนกัน หายไปนานมากเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเริ่มแปลกๆแล้วอะ ทยอยหายไปไหนกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมจะไม่มีคนที่เราติดตามมาเลย หายไปแล้ว เนี่ยคนนี้ก็ไป อะไรอ่ะ เขาหายไปไหน นี่ก็ นี่ก็ปิดช่องถาวร ปิดช่องถาวร เลย โอ้ my god ปิดช่องถาวร ปิดช่องถาวร คือ ทำไมต้องหายไปด้วย ไม่เข้าใจ หายไปแล้ว อ่า บ๊ายบายไม่มีอะไรหรอกแค่มาบอกว่า